พุ่นนะพุ่นนะโอ้ยดวงใหญ่ขนาดเลยดวงนี้เนี่ย อันนี้เป็นหน่อไม้ปลูกเลยค่ะ ยุคนี้มันต้องปลูกอยู่ปลูกกินแล้ว หน่อไม้เราก็ต้องปลูกนะคะเราจะไปหา อ่าตามภูตามผาน่ะมันไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องปลูก อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เราปลูก อ่าดินหิมโหยนะคะ มันก็เลยเอ็ดดวงใหญ่ๆค่ะนะ ดวงนั้นเอ็ดเลยคือไปหลายได้ <coughs> อาดมีแต่ดวงใหญ่ๆทั้งหมด คุณไปเอาดวงนี้ก่อน โอ้ เอาเอสเลยเด้ <laughs> โอ้ย นะโอ้ย ดวงใหญ่ก็แล้ว หน่อใหญ่มากเลย อ่า อันนี้ยังมีพ่นดินอยู่ อันนี้เป็นหน่อ เอาตัวนี้ดีกว่า อันนี้คือหน่อไม้ที่เราตัดแล้วนะคะซ้อมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเสิร์ฟตะกร้านะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟตะกร้า อันนี้คือตะกร้านึงนะคะ อ่า ที่หาเนี่ยก็ได้หลายตะกร้าแล้วนะคะ ได้ก่อละตะกร้าสองตะกร้านะคะ อ้อหลายขนาดนะคะหน่อไม้ปีนี้นะคะ ก็เขาก็ อ่าเขาก็จะเริ่มออกนะคะฝนเขาก็เริ่มตก อ่า ตก ตกหลายนะคะ เป็นช่วงฤดูที่เรากินหน่อไม้ไร่นะคะ หน่อไม้ไร่ อ่า ถ้ามัน ถ้าผู้เลยได้ความรู้เรื่องการ อ่า เอ็ดหน่อไม้ปิดนะคะ เขาก็เลยเอ็ดหน่อไม้ปิด แต่ผู้ค้าเนี่ยก็คือมีได้ความรู้เรื่องเอ็ดหน่อไม้ปิดเนาะ จังเลยเอ็ดเสลอกินหลายกระดอนะคะ อ่า ถ้ามันหลายก็ขายนะคะ ขาย ขายได้นะคะ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทก็ได้แกงนึงนะคะ ตะกร้านี้นะคะ ถ้าขายเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เราปลูกเองเนาะ ปลูกเองค่ะ ปลูกเองตามหัวไร่ปลายนา อ่า ว่างๆแถวหิมโหยเนี่ยก็จะปลูกหน่อไม้นะคะ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ อ่า หน่อไม้กิมซุงนะคะ ก็กิน กินได้ตลอดแล้งนะคะ กินได้ตลอดแล้ง นะคะ จะเห็นว่าหิมโหยนะคะ โหยที่เรา อ่า จัดระเบียบอัน จัดระเบียบน้ำนะคะ อ่า พอน้ำ อ่า เพื่อน้ำไหลเข้านานะคะ แล้วเราก็ปลูกดอกไม้ ปลูกหน่อไม้ไว้ นะคะ ปลูก ปลูกหน่อไม้ไว้ริม ริมคันห้วยนะคะ มันก็จะได้ผลประมาณนี้นะคะ กินได้ตลอดนะคะ กินได้ตลอด อ่า อันนี้คือ การใช้วิถีชีวิตพอเพียงนะคะ ของ อ่า ครอบครัวเฮานะคะ ไปไปหาหน่อไม้ต่อค่ะ ได้หลายขนาดเลยหน่อไม้ตะกร้าที่สามแล้วนะคะ ตะกร้าที่สาม ว้าว ลมเย็นมากเลย